ส่วนสูงนี่พอฟัดพอเหวี่ยงกันแล้วครับร้อยเจ็ดสิบกับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรโอ้โหบวกหมัดครับ โดนไปก่อนเลยครับเคริมมอคอก อาวุธใช้ได้ครับทั้งคู่ครับพอฟัดพอเหวี่ยงกัน ชิงต่อยลำตัวโอ้โหบวกคนละหมัด น่าจะมีเฮแล้วครับคู่นี้น่าจะมีเฮ
เชียร์ได้ครับดูมวยต้องเชียร์ครับไม่เชียร์แล้วเดี๋ยวมันอึดอัด
โอ้ย แม่มาทุกซ้าย
นั่นแหละครับด้านหลังครับนั่นแหละครับ sound effect มาแล้วบวกเลยครับเด่นบ้านหลวง เดินชนแล้วครับ ซ้ายนำขวากดโอ้ยมาอีกแล้วครับที่รันม้วนแผ่นดิน
โอ้โหอะไรครับขย่มแรงๆ
ตีต้องตีให้เจ็บครับตีให้เจ็บครับ
เด่นบ้านหลวง ตีเข้าไป
อ้าวเริ่มคีบได้ครับเร็วกว่านี้ครับต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ทีๆกว่านี้ครับอ้าว
โอ้ดูครับหมัดสลับใบหน้าลำตัวครับทำได้ดีแล้วก็ตีเข้าไปอีกดอกหนึ่งโอ้โหยวบแล้วครับเริ่มยวบแล้วยวบแล้ว
สุดเลยครับ นี่ครับเริ่มจะยกกระแทกถึงลิ้นปี่ถึงขั้วหัวใจครับ ยังมีโต้อยู่ครับทางด้านของเคริมแต่ว่าพอคว้าได้เน้นๆนี่ครับ สามสี่ เม็ดชุดนี้ครับ โอ้โหดูครับสามเม็ดจัดไปครับเต็มๆครับ สุดเลยครับ
กาดตกแล้วก็ทิ้งตัวเลยนะครับลูกสุดท้ายดูครับ ปักเข้าไปโอ้โห ลิ้นปีเลยครับ ใครไม่โดนไม่รู้ครับเข่าอย่างนี้
อ่ะดูหลายๆมุมครับ นี่ครับ ลากเข้าเชือกเลยครับ โอ้โหสามเม็ดลูกนี้ ครับเริ่มจะยกกระแทกถึงลิ้นปี่ถึงขั้วหัวใจครับ ยังมีโต้อยู่ครับทางด้านของเคริมแต่ว่าพอคว้าได้เน้นๆนี่ครับ สามสี่ เม็ดชุดนี้ครับ โอ้โห